พามากินบักม่วงน้อย บักม่วงเบานะจ๊ะ หน่วยงามงามจ้ะ มากินนำกันนะจ้า บางคนก็สิถามว่า ตรีญาเป็นหยังคือเงียบไปเนาะจ้ะ อันนี้ มันจักสิว่าจั่งใด มันเบื่อ มันเบื่อชีวิตปัญหาครอบครัวนั่นแหละ มันก็มีทุกคนแหละ แต่ว่าเบื่อซื่อๆนะ เบื่อแบบอยากอยู่เงียบๆ อยากแบบว่าบ่อยากคุย บ่อยากเว้ากับไผนะ อยากอยู่แบบว่าคิดไตร่ตรองปัญหาที่เกิดขึ้น ให้เวลากับเจ้าของคิด แค่นั้นแหละจ้ะ บ่มีหยังหลาย มาเด้อจ้า มากินนำกัน แซ่บนำกัน สุดยอด ความเปรี้ยว ส่วงเลยค่ะ หน่วยกำลังพอดีกินแล้วจ้ะ แจ่วกะปิ ใส่ปลาแดกปลาร้าเฮานี่แหละ สดๆ จากต้นเลย แซ่บ ยั่วๆ มะม่วงเบายั่วๆ จ้า หน่วยงามแฮง หน่วยมันใหญ่แฮงผ่าครึ่ง ผ่าเป็นสี่ซีก คำใหญ่ๆ เหนียวๆ เลย กรอบ เปรี้ยว เปรี้ยวพอดีกินนะจ๊ะ บ่เปรี้ยวแฮง บ่ส้มแฮง มันสด สดๆ ก็เลยกรอบๆ อร่อย